ยังไม่เลิกอีก ไปล้างพริก
ท้องฟ้ากระจ่างฟังจักกระจัน
อะไรอ่ะ
เมื่อยามแสงจันทร์เริ่มจาง คิดถึงข้างจริง ข้างจังคิดถึงแม้กระทั่งรอยยิ้ม เมื่อไร จะร่วง และแม่มะม่วงกะลอน ไอ้คุณเตรียมช้อน ไว้ชิม
ลิเกบทไหนเนี่ย นึกจะหลับก็หลับ
ชื่นใจเหลือเกิน
กินตาลเชื่อมไปก่อน
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอัดกรอบไว้ขึ้นบูชาเลยเว้ย
จะบ้าไงไอ้ขุนมึงเลิกสักทีเดี๋ยวมันเกลียดมึงจะตายห่า
น้ำค้างเขารักข้าเว้ย
มันรักอะไรไรขุนเฮ้ยมึงสังเกตไหมเพื่อนโบราณเขาว่าไว้นะมึงสังเกตเนี่ย
อะไรวะ
ท้องฟ้าคืนนี้นะเว้ยเดือนคู่ดาวดาวคู่เดือนเนี่ย เขาบอกว่าโบราณเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามผู้ชายว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
มาแล้วครับ
เฮ้ยแสดงว่าน้ำค้างจะหอมผ้าหอมผ่อนที่มากูดิ
ทางด้านน้ำค้าง
ฝันเฟื่องมันเป็นแค่คำโบราณเขาพูดมึงอย่าไปคิดอะไรมากวะ
หลังจากนั้นแน่กับเสียคม
เลิกเถอะ
หอมด้วยเฮ้ย
มันรักมึงมันไม่ถุยเสลดใส่หน้ามึงหรอก
เฮ้ย
วะ อะไรวะเฮ้ย
แม่กินตูด
ปัญญาอ่อนเฮ้ยใครวะ
ค้าง
เฮ้ยค้าง
ค้างรอพี่ก่อนค้าง
กูจำตูดได้ค้าง
เอาแล้วครับไอ้ขุนไอ้ขวยขอดจำได้ว่า
ค้างรอพี่ก่อน
ค้างเว้ย
เป็นน้ำค้าง